เอลี่จ๋า
Good morning. How are you today? I'm fine. This is carrot.
แครอทนะ เห็นไหม
กินแครอทแล้วชัก อี อี
ไม่อยากกินเหรอ
อี เอามือปัดเอามือปัด
น่าสงสาร
เดี๋ยวนะดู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 เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งกดกดถ่ายไว้กันนะให้ถือไว้
อ่าถือไว้อ่า
ถือไว้
ไปไหนอ่ะ
กิน กินอี ไม่อร่อยเธอก็กิน อี เดี๋ยวนะว่าจะเคลี้ยง
เอาไปตีของเล่นไม่ได้นะลูก
อี อี ทุบมันนะมันจะอร่อยเหรอลูก โอ้ย อี ทุบมันแล้วมันก็ไม่อร่อยขึ้น แต่ก็หยิบเข้ามากิน
นั่นไง
เคลี้ยงแม่งเลย เคลี้ยงแม่งเลยไปแล้ว